สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนรวยก่อนกับเลขเด็ดสองตัวบนกับสองสูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นสิบล่างบวกกันสามครั้งและบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหน่วยล่างบวกสิบล่างบวกหลักแสนบวกหลักหมื่นและบวกสามคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบอยากกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า บวกห้า บวกห้า และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นสิบเจ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ ส่วนที่สองค่ะจะได้เป็นเจ็ดบวกสามบวกสาม บวกหนึ่งบวกห้าและบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นสิบเก้าใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเก้านะคะ และเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่ผ่านมาที่เราคำนวณได้นั่นคือเจ็ดเก้าค่ะ ก็เป็นเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่ผ่านมานะคะ ที่เข้าเต็มๆค่ะเจ็ดเก้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสองตัวบนรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สอง บวกสอง บวกสอง และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เท่ากับแปดนะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสามบวกสองบวกแปดบวกศูนย์และบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในทางเลขเด็ดที่เราคำนวณได้นั่นคือแปดหกค่ะ แต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็นหกแปดนั่นเองค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไอ้รองทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่ให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะและจะพยายามคิดสูตรเด็ดเต็งเลขเน้นสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย